วันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม 2023 หัวข้อเด็กคนนี้คือใคร ข้อพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ 1 ข้อที่ 18 ก กล่าวว่า เรื่องพระกำเนิดของพระเยซูคริสต์เป็นดังนี้ ท่านเทโอฟิลัสที่เคารพอย่างสูง ท่านทราบแล้วว่ามีหลายคนได้อุตส่าห์เรียบเรียงเรื่องราวเหล่านั้น ซึ่งสำเร็จแล้วในท่ามกลางเราทั้งหลาย ตามที่เขาผู้ได้เห็นกับตาเองตั้งแต่ต้น และเป็นผู้ประกาศพระวจนะนั้นได้แสดงให้เรารู้ เหตุฉะนั้นเนื่องจากข้าพเจ้าเองได้สืบเสาะถ้วนถี่ตั้งแต่ต้นมา จึงเห็นดีด้วยที่จะเรียบเรียงเรื่องตามลำดับเพื่อประโยชน์แก่ท่าน เพื่อท่านจะได้รู้ความจริงอันเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้น ซึ่งมีผู้แจ้งให้ท่านทราบในลูกาบทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึง 4นี่เป็นคำถามที่ดี เด็กคนนี้คือใคร เด็กทารกคนนี้คือใคร ที่เราเห็นบนการ์ดคริสต์มาสจำนวนมาก บนป้ายโฆษณาที่คริสตจักร ในฉากรางหญ้าในบ้านของเรา เด็กชายคนนี้คือใคร และทำไมเขาจึงมีความสำคัญ ทั้งมัทธิวและลูกาต่างก็เขียนพระกิตติคุณของตน เพื่อตอบคำถามนี้ มัทธิวกับลูการ่วมกันกับมาระโกและยอห์นเพื่อแสดงให้เราเห็นพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าที่ทรงกระทำการในการถือกำเนิด การจำเริญเติบโตขึ้น การรับบัพติศมา การทรงสั่งสอน การทรงเทศนา และการทรงรักษาโรค การทรงดูแลผู้เล็กน้อยแห่งประชากรของพระองค์ การทรงรับมือกับการโจมตีของคนชั่ว การทรงสละพระชนชีพของพระองค์บนกางเขน เพื่อช่วยเราทุกคนให้รอด การทรงเป็นขึ้นมาจากความตายโดยไม่ตายอีกเลย เพื่อเราทั้งหลายที่วางใจในพระองค์จะมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์ เด็กคนนี้คือใคร นี่คือพระเยซูผู้ทรงรักเรา นี่คือพระเยซูผู้ทรงรักคุณ ผู้ทรงรู้จักชื่อของคุณ ผู้เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อช่วยกู้คุณ และทำให้คุณเป็นของพระองค์ตลอดไป คุณมีความสำคัญกับพระองค์ ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่จะถึงนี้ ขอให้เราพิจารณาดูสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพราะความรักที่พระองค์ทรงมีต่อคุณ เราอธิษฐาน พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก โปรดเปิดตาของข้าพระองค์ให้มองเห็นความรักของพระองค์เถิด อาเมน